สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนง่ายๆกับละอองนะคะ วันนี้นะคะละอองจะมายกตัวอย่างคำคุณศัพท์นะคะ สิบ คำนะคะ ที่เมื่อเราเปลี่ยนกริยานะคะ จาก ser เป็น estar นะคะ จะทำให้ความหมายเปลี่ยนนะคะ และละอองก็ยังจะมายกตัวอย่างคำคุณศัพท์ สองตัวหนึ่งนะคะ ถ้าที่เราห้ามใช้นะคะ ห้ามใช้กับกริยานี้เด็ดขาดเลยนะคะ ใช้ได้นะคะ ถ้าอยากจะใช้จริงๆ <laughs> มาดูกันเลยค่ะว่ามีคำไหนบ้างนะคะ คำแรกนะคะ คำว่า listo นะคะ listo listo เนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราใช้กับกริยา ser นะคะ ถ้าเราใช้กับกริยา ser ก็จะแปลว่าฉลาดนะคะ เป็นคนฉลาดนะคะ แต่ถ้าเราใช้กับกริยา estar นะคะ estar ก็จะหมายถึงพร้อมนะคะ พร้อม อย่างเช่นนะคะ อ่า อย่างเช่น estás lista นะคะ estás lista ถ้าเป็นเราเป็นผู้หญิงเนี่ย ก็จะเป็น lista ถ้าเป็นผู้ชายก็ listo นะคะ para salir estás lista para salir นะคะ เธอพร้อมที่จะออกไปข้างนอกหรือยังนะคะ เมื่อว่าถึงว่าเตรียมพร้อมแต่งตัวเอากระโปรงกระเป๋าอะไรเรียบร้อยเพื่อจะออกไปข้างนอกหรือยัง estás lista para salir นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนคำมาคำถัดมานะคะ verde นะคะ verde verde ก็หมายถึงสีเขียวใช่ไหมคะ es verde ก็หมายถึงสีเขียว แต่ถ้าเป็น estar นะคะ está verde เนี่ย ก็จะหมายถึงว่าดิบนะคะ ดิบอยู่นะคะ อย่างเช่น el mango อย่างเงี้ย el mango มะม่วงใช่ไหมคะ está verde เนี่ย มะม่วงมันดิบนะคะ ยังดิบอยู่อะไรเงี้ย อืม หรือมีคำหนึ่งนะคะ คำหนึ่ง เอ คำที่แปลว่า viejo เนี่ย viejo verde เพื่อนๆ viejo verde viejo แปลว่าคนแก่ใช่ไหมเพื่อนๆ verde แปลว่าเขียว แต่ไม่ใช่ว่าคนแก่สีเขียวนะเพื่อนๆคำนี้ viejo แปลว่าเอ่อผู้ชายแก่ๆที่หื่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คนเอ่อเฒ่าหัวงูเพื่อนๆ เฒ่าหัวงู <coughs> ก็คือ viejo verde คือเฒ่าหัวงูนะ คำถัดมานะเพื่อน atento atento เนี่ยถ้าเป็น ser นะคะ เป็นคนก็จะใช้เป็นคน เป็นคนที่อ่าสุภาพ เป็นคนที่สุภาพนะคะ มีมารยาทนะคะ ถ้าเป็นคน atento น่ะ มีมารยาท แต่ถ้าเป็น estar นะคะ estar atento หมายถึงว่าตั้งใจนะเพื่อนๆตั้งใจ ตั้งใจฟัง ตั้งใจพูด ตั้งใจเขียน ไม่ส่วนมากตั้งใจอ่ะ จะเป็นตั้งใจฟังมากกว่า เอ bueno นะคะ bueno ser bueno หมายถึงว่าเป็นคนดีนะคะ ถ้าเป็นคนก็แปลเป็นคนดี ถ้าเป็นสิ่งของก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เอ ถ้าเป็น estar นะคะ estar está bueno está buena ถ้าเป็นอาหารอย่างเงี้ยก็แปลว่าอร่อย ส่วนถ้าเป็นคนนะคะ ส่วนถ้าเป็นคนอ่ะ ก็หมายถึงว่าแซ่บ คนน่ะแซ่บ ถ้าเป็นผู้ชายก็ está bueno อู้ está bueno ese chico eh ก็หมายถึงว่าผู้ชายคนนี้น่าแซ่บนะคะ แซ่บหุ่นดี หุ่นดี อืม น่ากิน เอ malo นะคะ malo ถ้าเป็นคนก็เป็นตรงกันข้ามใช่ไหม ก็เป็นคนไม่ดีอ่ะ คนไม่ดี ถ้าสิ่ง อ่า ถ้าเป็นสิ่งของก็สิ่งไม่ดีเหมือนกัน เอ ถ้าเป็นอาหาร ถ้าเป็นอาหารก็เป็นอาหารที่ไม่อร่อย หรือว่าอาหารที่เสียแล้วอ่ะ อาหารที่เสีย ถ้าเป็นคนนะคะ ถ้าเป็นคนอ่ะ está malo หมายถึงแบบ อืม สุขภาพไม่ดีอ่ะ ป่วย คนป่วย ส่วนสุขภาพไม่ดี เนาะ rico rico อืม está rico rico ถ้าเป็นถึง es rico es rico ถ้าเป็นคนก็เป็นคนรวย มีเงินมีทอง ถ้าเป็น estar estar ก็หมายถึง está rico ก็อร่อยนะคะ อร่อย อาหารอร่อย คำถัดมาค่ะเพื่อนๆ vivo vivo ถ้าเป็นคนนะเพื่อน es vivo เนี่ย กริยา ser เนี่ย ก็จะเหมือนคนที่ฉลาด คนฉลาด เอาตัวรอดเก่ง เอาตัวรอด เอา เอ่อ เอาตัวรอด เอา เอาสิ่งที่ดีเข้าตัวเองอ่ะ เออ เอาสิ่งที่ดีเข้าตัวเองเพื่อจะมีชีวิตแหละ คิดว่านะ ส่วนถ้าเป็นกริยา estar นะคะ estar estar ก็หมายถึงมีชีวิตอยู่นะคะ está vivo นะคะ มีชีวิตอยู่ไม่ตายนะคะ ยังไม่ตาย อืม aburrido คำถัดมา aburrido นะคะ ก็ <coughs> ถ้าเป็นคนน่ะ มันถือว่าเป็นคนที่น่าเบื่อ คนน่าเบื่อ คนที่น่าเบื่อ คนที่เอ่อ persona aburrida เนี่ยก็เป็นคนน่าเบื่อ ส่วนกับกริยา estar นะคะ estar aburrido estar aburrida ไหมอย่างเช่น estoy aburrida อย่างเงี้ย ฉันเบื่อนะคะ ฉันเบื่อ กำลังเบื่อนะคะ อืม ฉันเบื่อ อ่า caliente นี่สองคำที่เราอยากจะแนะนำนะคะ caliente caliente ส่วนมากแล้วอ่ะ เราจะใช้กับกริยา estar ใช่ไหมกิ estar อย่างเช่น la sopa está muy caliente อย่างเงี้ย ก็จะหมายถึงว่าซุปเนี่ยมันร้อนนะคะ ร้อน ยังร้อนอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเรามาใช้กับ es caliente เนี่ย กับคนเนี่ย เพื่อนๆ จะเหมือนว่าเป็นคนที่เร่าร้อนนะคะ จะหมายถึงถ้าเป็นคนก็เป็นคนที่เร่าร้อน ส่วนคำถัดมานะคะ cachondo cachondo เนี่ย อ่าเออลืมลืมเพื่อนๆลืม อันนี้เราใช้ está caliente ใช่ไหม อย่างอาหารเนี่ยเราใช้ได้ใช่ไหมคะ caliente เพราะว่ามันร้อนใช่ไหม แต่เพื่อนๆแต่ถ้าเราใช้ estoy กับตัวเราเอง caliente เนี่ย มันจะหมายถึงเราร้อนใช่ไหมเพื่อนๆ เปล่าจ้า มันถึงว่าเรากำลังเงียน <laughs> เหมือนว่ากำลังเงียนเพื่อนๆ เอ่อกำลังของขึ้นนะนะ เออ กำลังของขึ้น มาดูต่อคำว่า cachondo cachondo นะคะ cachondo เนี่ย เราจะใช้คำว่ากับกริยา ser นะคะกริยา ser กับคนนะคะ คน cachondo อ่ะ เอ่อ ก็เป็นคนที่ตลกอะ ตลก ตลกเฮฮาใช่ไหมเพื่อนๆตลกเฮฮาส่วนถ้าเราใช้กับกริยา estoy นะคะ estoy หรือ está เนี่ย อย่างเช่น estoy กาเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิง ผู้ชายก็ใช้ do ผู้หญิงก็ใช้ได้เนี่ย มันจะหมายถึงตัวนี้เลยนะคะ <laughs> เรากำลังของขึ้นนั่นเองนะคะ ก็แบบเดียวกันนะคะ เพื่อนถ้าก็เวลาใช้ก็ระวังนะเพื่อนถ้าแบบจะพูดกับเพื่อนอะไรเงี้ยกิริยาผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ <laughs> พูดเองหัวเราะเองอะโอเค เราอาจจะเคยใช้มาก็ได้ เราอาจจะเคยใช้มาก็ได้ <laughs> พูดผิดชีวิตเปลี่ยนอะไรเงี้ยอ่าไม่ใช่ใช้กิริยาผิดชีวิตเปลี่ยน เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะเพื่อนๆข้อหนึ่งนะคะ Como no จุดจุดจุด atento te has perdido lo más interesante de la película นะคะ Como no แปลว่าเพราะว่าไม่นะคะ เพราะว่าไม่หรือว่าเนื่องจากว่าไม่ atento นะคะ เธอ tú นะคะ ประธานก็คือ tú ไม่ atento เนี่ย te has perdido นะคะ ก็คือเธอพลาดนะคะ พลาด lo más interesante ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดของหนังไปแล้วนะคะคำนี้ประโยคนี้เราจะเติมคำว่า ser หรือว่า estar ดีคะ เป็น estar ใช่ไหมคะ ก็เป็น estás tú estás como tú uh, como no estás atento te has perdido lo más interesante de la película ก็เพราะว่าเธอไม่ตั้งใจไง ไม่ตั้งใจดูอะ te has ก็เธอก็เลยพลาดสิ่งที่สำคัญที่สุดของหนังไปนะคะ ข้อสองนะคะ ya ya nosotros nosotros เป็นประธานใช่ไหมคะ จุดจุดจุด listos así que cuando quieras nos vamos así que ก็หมายถึงว่า ดังนั้น ดังนั้นนะคะ cuando เมื่อ cuando quieras เมื่อเธอต้องการนะคะ พวกเราก็ไปกัน คำนี้จะเป็น ser หรือ estar ค่ะ เป็น estamos เนาะ Estamos listos ก็หมายถึงว่าถ้าพวกเรายะยะพวกเราพร้อมแล้วก็คือ <laughs> ยะพวกเราพร้อมแล้วใช่ พวกเราพร้อมแล้วนะคะ ดังนั้นเมื่อเธอต้องการนะคะ เราก็ไปกันได้นะคะ ถ้าจะใช้เป็น ser ก็จะเป็นพวกเราฉลาดแล้ว <laughs> พวกเราฉลาดแล้ว ถ้าดังนั้นเมื่อเมื่อไหร่เธอต้องการเราก็ไปกันได้เนาะ มันก็ไม่ค่อยอ่าอะไรอะไม่ค่อย make เท่าไหร่ ไม่ค่อยให้ความหมายเท่าไหร่เนาะ ข้อสามนะคะ ¿Por qué นะคะ ¿Por qué has comprado estos tomates todavía จุดจุดจุด muy verdes นะคะ ก็ทำไมทำไมเธอซื้ออ่า tomates ก็คืออ่าอะไรนะมะเขือเทศพวกนั้นมา พวกนั้นมาล่ะ todavía ยังคงนะคะ todavía ยังคง ยังคงอะไรคะ ยังคง สีเขียวเหรอ ไม่ใช่ ยังคง están นะคะ ก็ยังคงดิบอยู่ มันดิบอยู่นะคะ ก็สีเขียวก็ได้เนาะ แต่มันก็มี tomate ที่เป็นสีเขียวเนาะ มันยังดิบอยู่นะคะ están todavía todavía están muy verdes ข้อสี่นะคะ ข้อสี่ los mejores atletas นะคะ los mejores atletas suelen ser อันนี้เราไม่ได้ยกตัวอย่างมานะ suelen ser เป็นกริยา ser นะคะ เป็นคนคนเป็นคนดำนะคะ คนดำเราไม่ได้ยกตัวอย่างมา แต่มันอยู่ใน ในอ่าในแบบฝึกหัดเนาะก็เป็นคนดำข้อห้านะคะ me parece me parece que นะคะ me parece que la leche จุดจุดจุด mala huele agrio agrio นะคะ ก็เป็นส้มๆนะเอาส้มๆอ่า me parece ฉันคิดว่านะ ฉันคิดว่า la leche น่ะ นม นม ไม่ดี เพราะว่า huele ก็คือกลิ่นอะกลิ่น agrio agrio กลิ่นเปรี้ยวๆ กลิ่นเปรี้ยวแล้ว ก็เป็นอะไรคะ เป็น ser หรือ estar คะ เป็น está mala นะคะ la leche mala ไหมมันเสียแล้ว มันเสียแล้ว มันถึงเหม็นตุๆนะคะ เหม็นเปรี้ยวๆนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะเพื่อนๆการใช้คำคุณศัพท์กับกริยา ser และ estar นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนกริยาสองตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้ความหมายเปลี่ยนนะคะ เพื่อนๆระวังด้วยนะคะ เพราะว่าคำคุณศัพท์บางคำน่ะใช้กริยาผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ <laughs> อย่างที่ละอองบอกไว้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนที่ชมวิดีโอละอองมาถึงจุดนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ